ขุนแผนเมืองสุวรรณที่บอกแน่ๆเมืองสุพรรณนะครับนะที่บอกว่าแน่ยังต้องนั่งเครื่องคูโบต้าไม่ยอมแพ้คนอย่างผมนะบ้าเชียบเอาวันนี้ผู้บ่าวมาเยี่ยมเบ็ดรายงานตัวนะครับเนาะอ่านี่ครับเนาะโอ้ก็พอได้แก้เอาพอได้กินครับไม่ใช่ได้แก้ดิถนัดแก้ครับผมแก้เสือแก้ผ้าแก้ยังสู้แน่เสียของกูละแก้มักมากครับบ่มักอย่างเดียวคือซองผ้าป่าแก้วอ่าโอเคนะครับเรามาเยี่ยมมายามเบ็ดอ่าลุ้นด้วยกันว่าจะได้จะโดนไหม โอ้ก็เสียใจเถอะว่าหล่อนครับบ้านผมหล่อนนะครับเนาะแต่งตัวไม่สุภาพไม่ว่ากันนะครับเนาะไม่ติรู้ไม่ติรวยติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกอันนี้ครับเนาะไม่มีรถหรูให้เธอขี่นะครับมีแต่เก้าอี้ให้เธอนั่งและเถียงนาน้อยมองมีแห้งที่กำลังจะพัก สนใจมาสร้างอนาคตกับพี่เอไหมผู้สาวสักหน่อยโอ้น้ำตาจะไหลหลังอ่าอันนี้แหละเป็นไหนเป็นไหนเป็นด่าอ่าน่าจะโดนครับอันนี้โอ้ไปเข็งครับไปไปเข็งเนี่ยตาเองแสงมาโอ้น้ำตาจะไหลหลังครับเนาะพอได้แก้เอาพอได้กินครับเนาะโอ้ ไม่สาวน้อยเจ้าของนาจะเพิ่มมาเด้อโอ้ไม่สาวน้อยโอ้ไม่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  ปิดเลยครับ เฮ้ยเบิดบ้านกับมันผมอยู่หากินมันครับเจ้าของเจ้าของนาเขาจม <laughs> ขอยัดวางก้อนแล้วครับอันนี้เป็นขาตั้งกล้องชิ้นพิเศษนะครับซื้อมาราคาร้านกว่าบาทสนใจตักชาหรือมันใต้คลิปดอกงามไม่งานอะไรเนี่ย ก็ทุนมันนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพุทธศาสนา บ้า อารมณ์ไม่ต่อครับผมรูปหล่อเป็นหลักแต่ผมมีทั้งสองหนักใจอยู่ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ครับนะโอ้หนึ่งเมล็ดครับเขาเรียกว่าปลาเข็งเหยียดนะครับน่าจะตายแล้วตอนเมื่อคืนครับใส่ตอนเมื่อคืนเลยโอ้ยเหนื่อยแทบขาดใจครับนะแต่เพื่อพี่น้องผมทำได้ เป็นห่วงเป็นใยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะโอ้ยขนาดผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิตด้วยนี่ถ้าผมเป็นไทยประกันชีวิตผมว่าผมรักคุณตายเลยแหละ เป็นเด็กครับถึงไม่ใช่การบินไทยก็รักคุณเท่าฟ้าเหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะขอหยัดยางครับผมเนาะ ชีวิตเด็กเดินก็จะประมาณนี้ครับเดิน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  อ่ารถมอเตอร์ไซค์ก็โอ้ยรถอีแดงรถซื้อแกงผมก็โซขาดครับโอ้ยชีวิตผมจะเป็นลำบากลำบนลำบากยากเข็นลำบากแสนเข็นโอ้ยทำงานเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตครับเนาะ ขอเช็ครอยเจ้าบาทกันนะป้ายางครับผม อย่านะครับไอ้พิมพ์ใส่กางเกงขาสั้นมาอย่างนี้อย่าคิดว่าจะแอบดูกางเกงในผมนะไม่ได้นะไม่ได้คุณไม่ได้เห็นคุณเสียใจไปเลยนะทำไมล่ะผมไม่ได้ใส่ครับผม <laughs> โอเคเดินต่อไปครับเหลืออีกหลังนึงฟังนี่นะ โอ้เป็นสาวนะฤดูนี้ฤดูเก็บไม่ใช่ฤดูทำนาครับโอ้ที่บ้านผมเนี่ยโอ้ยน้ำจากบอกครับบ้านเขาพูดละสามสี่รอบแล้วเนาะลำบากลำบนครับปีนี้มึงเนี่ยครับมึงเนี่ย โอ้ยนาว่าสิขายขายเขาไปแตงมงแตงเมียกับซื้อไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าข้าวมันไม่ดีครับเนาะ โอ้ในรังนี้ไม่ได้ไม่โดนครับนะโอ้ยเขียวขจีนะครับเขียวชอุ่มพุ่มสวัยมีแต่ใบแต่ไม่มีเมล็ดครับช่วงนี้เพราะเมล็ดมันหมด โอเคนะครับไม่ใช่เราเกี่ยวกันแล้วแหละอ่านี่ครับวันนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับทุกทีเลยกูครับ ข้าวเริ่มจะเขียวมาใส่เบ็ดครับเนาะโอ้ไม่สองน้อยเล็กหลังนึงครับตรงนี้นะผมเมื่อคืนไม่ไม่ได้นับนะครับเนาะซึ่งใดจะได้โอ้นั่นเหลือหลังนึงครับโอ้หลังนี้ไม่ได้ไม่โดนเขาไม่ใช่ผมใส่ห้องนี้หลายสมันถือสองตัวหรอ ผมพลาดแล้วผมพลาดอย่างแรงครับเนาะก็เสียใจทัว อ๋อมาสอบน้อยอืมนะ โอ้นี่ครับชีวิตสันโดษครับตัวคนเดียวครับโสดกระโดดกำแพงวัดป่าสุขสวัสดิ์ครับ <laughs> นะโพดพอหยอกอาจารย์ครับนะ <laughs> อืมเนาะมันเลยหยอกแล้วครับนะ <laughs> โอ้หลายอย่างหลายนะครับโอ้มันเขาไปขอกันนะครับอาจารย์ครับผมขอไอ้นั่นพวกเศษอันนั้นพวกฟ้าองค์แดงไปขึ้นไปขายนะครับผมมีเงินเติมเดือนโอ้ยเพิ่นนะโอ้ยมีแต่แนวสั่งไล่ได้นะเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ โอเคนะครับเนาะป้าเปิดอะไรครับผมอ่านี่ยังอีกหลังนึงน่าจะได้นะครับเนาะ อ่าเบิดแล้ววะ ทั้งหมดนี่คือผมหลงครับเนาะเขาบอกหลงทางยังหาเจอนะครับเนาะถ้าผมหลงป่าอยู่กับเธอผมก็ยังเจอเลยทางออกครับเนาะแต่งเขาแต่งหน้าไปกินแบบเงี้ยของกันครับอ่านี่ครับหลังนึงโอ้หลังสุดท้ายแล้วไม่ไม่สองเนาะมันจะมีเครื่องหมายการค้าผมคือ ดับเบิลยู วาย ไม่ใช่ไอ้ไอ้นะ โอ้ไม่สองเนาะไม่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 ถือโอ้ยก็เสียใจถูกว่ะ น้ำตาจะไหลหลัง โอเคนะครับเราจะดูกันยาวๆไปเลยนะครับถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปอีกหลายวันนะครับนะรู้ไหมทำไมเน็ตผมเบิร์ดนี่แหละเขาบอกรักแท้แพ้เติมเน็ตครับเนาะโอ้ยโพดโพโพดโพกันบอกเลยว่าจะลิ้นลับพอดีผมนี่นี่แหละจากที่ผมบอกคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองแต่เองนี่ทั้งสองผมก็นักใจอยู่เนาะอ่ะไปครับโอ้นี่จะเป็นไข่เขาเรียกว่าไข่เขาเรียกว่าไข่ยังวะไข่หำไม่ใช่ดิไข่ไอ้เขาเรียกไข่หอยเชอรี่ครับนะไม่ใช่เชอรี่แอนหรือเชอรี่สามโคกนะครับนะแต่เป็นเชอรี่บ้านผมนี่ละน้องกิฟเชอรี่น้องวายไม่ต้องมากมายแล้วทำไมยอมเรียกกันโอ้ยดอกไปเรียนผมก็ได้ อ่าโอเคนะครับมันจะเสียเวลาทำมาหากินนะครับจะรีบไปรีบเปิดอลัดเดี๋ยวเจ้าของนาเขามาแล้วจะโดนครับเนาะ แต่ผมไม่กลัวหรอกผมเป็นเพื่อนผู้ใหญ่บ้านครับแก้ว <laughs> อาญาครับผมได้ก็หมดละนี่ครับโอ้อย่าลืมนะครับย้ำนักย้ำหนาเลโทสไปโรซิหรือโรคคีนุนี่เห็นไหมนี่ นี่ ชบ ชบ ชบต้องใส่นะครับต้องใส่ต้องใส่ถ้าไม่ใส่นี่โอ้ยอย่างที่ผมบอกตายสั่งมาตายมาหลายรายแล้วนะจ๊ะจะบอกให้